นี่เด้อจ้าเจ้าของเพจพ่อตี๋ผีบ้า
สิล่ำลาครับฝากพี่ฝากน้องทั้งบ้านครับ ลานางเอ้ยแสงอารุณมันผ่านพ้น เป็นมือไม้ นอใสสีรัศมีสีทองสว่างมาสีละ นอง ตาเหลียวมองไปทางกำอุบลคำพอแต่ป่า ทั้งห่วงหลังทั้งห่วงหน้าคิดตำสู่ก็ทอกัน เราคิดเห็นดีเจ้าผู้น้อยอันตันเสียแขนกองสีดำดำสาวฟังลำตาหวานหวานยิ้มใจชายอยู่เชียมหาน เราอยู่ใส่นอนอบ้านไกลบันไดบอกอายแน่มาฟังลำตั้งแต่จากหัวคำจนสอดแจ้งแสงฟ้าก็สดใส เราอยู่คุมเหนือคุมใต้บอกอายก่อน สวมสมอนลำจบก่อนสิเมียน้ำสิเมียน้ำส่งพระนางให้ถึงบ้าน เราเห็นพี่ชายลำลงห่านให้ย่อมือโบกอายแน่เสียงลำออกตั้งแต่จากดวงใจอันน้อยน้อยสิลอยล่องเข้าใส่หู แล้วท่าแน่เด้อยอดสู้อย่าเฝ้าห่วงความนอนหลายไก่บันไดดอกเดเฮียน เดเฮียนอยากแวะไปกินน้ำ สาวคนงามฟังลำจนแจ้งสอง สุขใจปองเห็นน้องยิ้มหวานหวาน อยากฝากรักกับน้องให้นาน นาน ชั่วนิรันดร์จะรักน้องสุดหัวใจ เราย้ำอยู่ไกลใจยังอ่อนวอนแฟนแฟนสิลาก่อนไกลลาคอนแล้วโอลาทันไว้งานหน้าค่อยพบกัน เราจังว่าขึ้นนี่นั่นสิลาก่อนเด้อแม่เด้อขอให้มีความสุขทุกกายจงหายหอน เราขออวยพรลุงป้า ผมวันทากราบลา ก่อน เราขออวยพรให้พี่น้อง จงสมดาม ดังป่าสง หงลอยเวิน โอ้ โอ้ยลานา ครับสวัสดีครับฝากพี่ฝากน้องครับล่ำล่าครับพญตีผีบาด้วยครับเด้อ
จ้าพ่อตีพี่บ้าเพจพ่อตีพี่บ้านี่ละ